สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่ง ให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้ง3ลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับล่าสุดเนี่ยทางสโมสรก็ได้มีการประกาศ แยกทางกับนักเตะเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายด้วยกันนะครับ หลังจากที่มีการประกาศแยกทางกับลินการ์ด ปอกบาไปก่อนหน้านั้นล่าสุดเนี่ยก็เป็นในรายของฮวนมาต้าบ้างนะครับ ก็ ขอให้ฮวนมาต้าโชคดี ในเส้นทางข้างหน้านี้นะครับนะหลังจากที่ก็ช่วยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วยทีมมาในช่วงตลอด 8 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ลงสนามไปทั้งหมด 285 นัดนะครับ ทำไปทั้งหมด 51 ประตูด้วยกันนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ไม่เคยมีอาการงอแงหรือว่ามีการโพสต์หรือว่ามีการพูดวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบต่อสโมสรเลยนะครับ วางตัวได้ดีมากนะครับเป็นขวัญกำลังใจเป็นอะไรต่างๆนะครับคือแฟนผีชอบอะนะครับนะแล้วก็บางส่วนก็อยากให้ฮวนมาต้าอยู่กับทีมต่อไป แต่ก็ต้องเข้าใจเกี่ยวกับวิถีของฟุตบอลนะครับตอนนี้แมนยูก็ต้องวางระบบระเบียบใหม่ฮวนมาต้าอายุเริ่มมากแล้วนะครับ รวมถึงเรื่องของระบบการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะ มองว่าฮวนมาต้าอาจจะไม่เข้ากันก็ได้นะครับก็มีการแยกทางกันออกไปนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นี่คือเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของดีแลนเลวิสนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมเรานะครับ ล่าสุดเนี่ยแมนยูได้มีการใช้ออปชั่นขยายสัญญาเจ้าหนูดีแลนเลวิสออกไปอีก1ปีด้วยกันนะครับจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ อีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะมีการปล่อยยืมตัวหรือว่าเก็บเอาไว้ใช้งานเองนะครับว่า ดูเหมือนว่านักเตะรายนี้ระหว่างการยืมตัว ก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ในช่วงที่อยู่กับทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยเล่นให้กับชุดเยาวชนเนี่ยก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน แมนยูยังเห็นอะไรบางอย่างนะครับก็ขอต่อสั้นๆอีกสัก1ปีก่อนนะครับซึ่งรอดูการตัดสินใจของเทนฮากอย่างที่บอกกันไปนะครับถ้ายังไม่ work อีกก็อาจจะมีการปล่อยยืมตัวนะครับ ซึ่งดีแลน เลวิสเนี่ยได้รับความสนใจ จากทีมในลีกอังกฤษด้วยกันแล้วก็จากลีกสกอตแลนด์นะครับที่เคย มีทีมจากลีกสกอตแลนด์เนี่ยยืมตัวไปใช้งานนักเตะเองเนี่ยมีความต้องการที่จะเล่นกับทีมฟุตบอลที่เป็นทีมชุดใหญ่นะครับซึ่งเขารู้สึกว่าเขาโตแล้วนะครับคือมันดีเกินกว่าที่จะเล่นในชุดเยาวชนแล้วล่ะนะครับดีกว่าอยู่กับชุดU23แล้วนะครับเขาอยากพัฒนาตัวเองอยากก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งนอกจากนี้ทางดีแลนเลวิสเนี่ยก็พร้อมที่จะรับความท้าทายในการโดนดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่า แมนยูเนี่ยเตรียมมองหามิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาแล้วก็ต้องไปแย่งกับตัวเก่าตัวใหม่นะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้แถมทางเจ้าตัวเนี่ยก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนั่นแหละอย่างที่บอกกันไปนะครับสิ่งสำคัญก็คือเขาเนี่ยต้องการเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ของเจ้าตัวนั่นแหละก็คือทีมชาติเวลส์นั่นเองนะครับนั่นก็คือ หนึ่งอีกความฝันอีกเรื่องหนึ่งของเจ้าตัวนะครับ ก็นี่คือเรื่องราวของดีแลน เดวิสที่เอามาฝากกันเป็นมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนนะครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมาเหมือนกันนะว่าอาจจะโดนดันขึ้นมาในยุคของอีริกเทนฮากนะครับ รอติดตามกัน ส่วนข้อมูลจาก Daily Mail นะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจครับเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยก็น่าจะมีการ confirm กันได้นะครับว่า ในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูเนี่ยมีความต้องการที่จะเสริมทัพราวๆ 4-5 รายด้วยกันนะครับ ซึ่งลำดับความสำคัญเนี่ยเราทราบกันดีว่าก็คงเป็นในตำแหน่งศูนย์หน้า แล้วก็กองกลางตัวกลางนะครับที่ถือว่าเป็น ลำดับความสำคัญเบอร์ต้นๆที่แมนยูต้องการนั่นแหละนะฮะสองตำแหน่งนี้ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยรอติดตามกันนะครับ ซึ่งมีการเชื่อกันว่าแมนยูอาจจะมีการดึงทีมงานสตาฟโค้ชชุดใหญ่เข้ามาเพิ่มเติมหรือว่ามีการผลักดันทีมงานชุดใหญ่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับในยุคของทางเทนฮากหลังจากที่มีการ confirm มาแล้วก็คือมี มิเชลฟานเดอร์คลาร์กนะครับมีสตีฟแมคคลาเรนนะฮะที่เป็น ทีมงานชุดใหญ่อีริกแรมซี่ริชาร์ดฮาร์ติสอย่างเงี้ยที่เป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็อาจจะมีเงินเข้ามาเพิ่มเติมอีกอย่างน้อย1รายนะครับก็รอติดตามกัน ส่วนการทำหน้าที่ของจอห์นเมอร์เทอร์แล้วก็ดาร์เรนเฟลเชอร์เนี่ยว่ากันว่าตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปเนี่ยถือว่าทั้งคู่เนี่ยเริ่มที่จะมีอิทธิพลมากขึ้น ในการเข้ามามีส่วนร่วมในการสัญญานักเตะรายใหม่เข้ามานะครับ หลังจากที่ทีมเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลังหลังบ้านต่างๆนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายทีมงานค่อนข้างเยอะนะครับก็จะทำให้อำนาจเนี่ยอยู่ในจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆรวมถึงดาร์เรนเฟลเชอร์นี่แหละที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะข้อมูลจาก Daily Mail นะครับ ขณะที่นักเตะอย่างจูเลียนทิมเบอร์นะครับที่มีกระแสข่าวรายวันเนี่ย มีการระบุกันออกมานะครับว่ามีโอกาสที่จูเลียนทิมเบอร์เนี่ยอาจจะปฏิเสธการย้ายมาร่วมทีม Manchester United ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่ามีความกังวลเกี่ยวกับการติดทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุผลหนึ่งที่เราทราบกันดีก็คือเจ้าตัวเนี่ยอาจจะคิดในเรื่องของการเล่นใน UCL นะครับเพราะว่ามาแมนยูเนี่ยไม่สามารถเล่น UCL ได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับเพราะว่าแมนยูไม่ได้โควต้า แต่อยู่อาแจกเนี่ยได้เล่นแน่นอนนะฮะนี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับ ส่วนเหตุผลที่2เนี่ยเจ้าตัวก็บั่นๆเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสการลงสนาม แล้วก็การเริ่มต้นกับแมนยูอาจจะไม่ราบรื่นก็ได้ มันก็เลยอาจจะส่งผลกระทบเกี่ยวกับการที่เจ้าตัวเนี่ยมีชื่อติดทัพทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยนะครับนั่นก็คือส่วนสำคัญ ซึ่งเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดนักเตะไม่ได้รับโอกาสกับทางสโมสร ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอกับทางสโมสรเนี่ย มันก็ต้องมีผลกระทบเกี่ยวกับทีมชาติด้วยนะครับ นี่คือแบบพื้นฐานเลยที่เราน่าจะเข้าใจกันง่าย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จูเลียน ทิมเบอร์กำลังกังวลอยู่ว่าการย้ายมาแมนยูมันอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับก็เลยอาจจะบอกปัดการย้ายมาแมนยูก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับในการดึงนักเตะรายนี้นะฮะ ส่วนเรื่องต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของโดมินิก คาเวิร์ตลูวินนะครับศูนย์หน้าของเอเวอร์ตันเนี่ยล่าสุดครับมีการเคาะราคาค่าตัว ของนักเตะรายนี้ออกมานะครับถือว่าไม่แพงเกินไปครับอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ได้ถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่กลับมามีข่าวเชื่อมโยงมีอาร์เซนอลนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลที่เป็นตัวเต็งเนี่ยให้ความสนใจก็ต้องมาในราคานี้เท่านั้นนะครับ40 ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าแมนยูก็หลังๆเนี่ยเป็นข่าวห่างละส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวกับนิวคาสเซิลซะมากกว่าที่ ดูที่จะจริงจังมากกว่าตั้งแต่ช่วงมกราคมนะครับ ถามว่าเอเวอร์ตันอยากเก็บเอาไว้ไหมเอเวอร์ตันอยากเก็บเอาไว้ครับแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบทางด้านการเงินเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะมีการปล่อยนักเตะตัวสำคัญบางรายออกจากทีมเพื่อมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเงินภายในสโมสรก็ได้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของทางโดมินิก คาเวอร์เลวินที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับส่วนในเรื่องของบาตอเรสเนี่ยนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะซึ่งมีข้อมูลกันออกมานะครับว่าตอนนี้ตัวแทนของบาตอเรสเนี่ยได้มีการเดินทางมาที่อังกฤษแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเร่งเกี่ยวกับกระบวนการการพูดคุยกับหลายๆทีมที่สนใจจากลีกอังกฤษแหละ ซึ่งข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นก็มีสเปอร์แมนยูแล้วก็ทาง chelsea นะครับซึ่งตอนนี้ว่ากันว่ามีการเดินทางมาคุยกับแมนยูเป็นอันดับแรกนะครับตามข้อมูลที่ออกมานะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าทางนักเตะก็ดูที่จะสนใจย้ายมาแมนยูด้วยให้ความสนใจ ที่จะย้ายมาแมนยูมากกว่าทีมอื่นๆนะครับซิตี้ก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้เหมือนกันรวมแล้วเนี่ยเป็น4ทีมนะที่ให้ความสนใจนะซิตี้เนี่ยให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแมนยูก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง ทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็มองว่าโอเคเราอยากได้จูเลียน ทิมเบอร์นี่คือเป้าหมายเบอร์แรกนะครับส่วนปาโตเรสเนี่ยทางเทนฮากก็ชอบเหมือนกันแล้วก็ชื่นชมเรื่องของศักยภาพเรื่องของคุณภาพของนักเตะรายนี้แล้วก็ได้มีการแนะนำสโมสรหรือว่าได้มีการ list รายชื่อให้ทางสโมสรว่าไปจัดการ ในรายของปาโตเรสให้ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวหรือว่าค่าใช้จ่ายในการทำดีลนี้นะครับถ้าเกิดมีการยื่นแบบค่าสัญญาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ51ล้านปอนด์ซึ่งดูเหมือนว่าทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยอาจจะเลือกใช้วิธีแบบว่าไม่ได้เล่นแบบเรื่องของค่าสัญญานั่นเองนะครับอาจจะมีการยื่นไปแบบตรงๆดีกว่านะครับซึ่งแหล่งข่าวเพิ่มเติมเนี่ยนะครับมีการระบุว่าคนใกล้ชิดของปอตอเรสเนี่ยมองว่า ดีลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วก็กำลังมีการดำเนินการเกี่ยวกับดีลเนี่ยแบบต่อเนื่องที่ปาตอเรสเนี่ยจะย้ายออกจาก บียาร์เรอัล ไปอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งตอนนี้เหมือนกับดีลมันใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะได้รับคำตอบแล้วว่านักเตะเนี่ยจะย้ายทีมหรือเปล่านะครับรอติดตามกันสำหรับแฟนผีนะครับมีโอกาสลุ้นในเรื่องของการคว้าตัวแนวรับรายนี้อีกหนึ่งคนนอกจากยูเรียนทิมเบอร์นะครับ ขณะที่นักเตะหนึ่งรายที่มีข่าวพร้อมๆกับจูเลียนทิมเบอร์แล้วก็ทางปาตอเรสเนี่ยก็คือลิซันโดรมาติเนสนะครับ ซึ่งนักเตะรายนี้นะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเหมือนกันอย่างที่บอกกันไปนะครับดูเหมือนว่าดีลเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาแจกเนี่ยมีข่าวว่าเตรียมปล่อยนักเตะตัวหลักหลายคน ซึ่งที่มันมีข่าวหลักๆเนี่ยมันก็ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับมีประมาณ 4-5 รายแล้วเนี่ยนะฮะการที่จะไปปล่อยตัวหลักอย่างลิซันโดรมาติเนสเพิ่มเติมอีกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับก็ต้องรอดูกันก่อนนะครับว่าดีลในรายของทิมเบอร์เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมแล้วก็คอยมาว่ากันในรายของมาติเนสนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องยากจริงๆนะครับที่อาแจกจะปล่อยพร้อมกันทีเดียว ประมาณ 4-5 รายหรือว่า 6 รายพร้อมกันที่เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมนะครับถ้าปล่อยทีเดียวรวดเดียวแบบนั้นเนี่ยอาแจกงานเข้าแน่นอนนะครับทีมอาจจะเสียความสมดุลก็ได้นี่คือข้อมูลกันออกมานะครับนะก็ ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ